เรื่องเพศศึกษาเป็นเรื่องที่วัยรุ่นต้องการคำตอบ ทั้งจากผู้ปกครองและคุณครู รายการครูพบกูรูสัปดาห์นี้ จึงได้เชิญนายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเพศศึกษามาพบกับคุณครู 6 ท่านจาก 2 โรงเรียน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนทัศนคติและมุมมอง เรื่องการสอนเพศศึกษาในวัยเรียนอย่างถูกวิธี
คือความจริงเราจะบอกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ต้องมีคนก็บอกเราเป็นนะที่จริงต้องเรียนว่าผมเนี่ยเป็นสูตินรีแพทย์แต่ว่าเวลาไปสูตินรีแพทย์ผมก็เรียนมาทางที่เขาเรียกว่า reproductive medicine หรือการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์ ก็หมายความว่าเรียนของชีวิตมนุษย์ว่ามันเกิดปฏิสนธิยังไงเกิดเสร็จแล้วมันตั้งครรภ์ยังไงนะเราจะวางแผนครอบครัวยังไงคนไม่มีลูกเราจะรักษาให้มีลูกได้อย่างไรนะฮะหลังจากนั้นก็ดูแลจนกระทั่งเข้าสู่วัยทองอะไรทั้งหลายนั่นคือวงจรคนที่เขาเรียนมาทางด้านที่เขาเรียก reproductive medicine เนี่ยนะ หรือบางคนก็เรียกว่าแพทย์ที่เรียกว่าฮอร์โมนต่อมไร้ท่อของการเจริญพันธุ์นี่ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์นะก็คือก็มีความรู้เรื่องว่าการคุมกำเนิดการเพศศึกษาต่างๆซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง นี่มา ปีหนึ่งเนี่ยเขามีรายการทางโทรทัศน์บอกรับสมัยนั้นเขาเรียกว่าไทยสกายเขากำลังจะทำรายการชื่อคลินิกก่อนนอนซึ่งเป็นคลินิกที่ให้ความรู้ด้านเพศศึกษา แล้วคุณหมอคนที่ทำอยู่เกิดป่วยขึ้นมาก็วานผมไปทำแทน แล้วหลังจากทำตอนนั้นพอทำเสร็จแล้วมันก็เลย ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ อยู่ก่อนแต่งเนี่ยอยู่ไปเพื่ออะไรอยู่ไปเพื่อให้ความรักยืนยาวใช่ไหมครับน้องๆให้รู้ว่าสั้นหรือยาว รักสั้นรักยาวนะ ไม่ใช่อย่างอื่นถามว่าต่อเนื่องยังไงก็เมื่อคนถามเรื่องนี้ประกอบกับตอนช่วงนั้นมันก็มีปัญหา ของในแง่ที่ว่า มีเด็กตั้งครรภ์โดยไม่มีพ่อเด็กไปทำแท้งและช่วงนั้นเป็นช่วงที่โรคเอดส์เนี่ยระบาดเยอะเพราะนั้นมันก็เป็นผลพวงมาจากการที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ระวังตัวอะไรต่างๆพวกนี้ นี่พอเราทำพวกนั้นในที่สุดรายการมันก็ติดอ่ะมันติดตลาดต่อมาก็เกิด ITV เขาก็ย้ายมา ITV เป็นรายการชื่อคลินิกรัก ต่อจาก ITV เลิกก็ลงมาทำชูรักชูรสแล้วก็ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะในแต่รายการที่ทำเนี่ย ทางเขาเรียกอะไรผู้สนับสนุนเนี่ยก็อยากที่จะลงไปจนถึงพวกวัยรุ่นตามโรงเรียน แล้วก็เลยไปสอนจำได้ว่าสอนใหม่ๆ ครั้งแรกๆเนี่ย เราขอสอนเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย คุณครูไล่มาจากโรงเรียน นะครับว่าสอนแบบนี้มันชี้โพงให้กระรอก แล้วก็บอกเราไม่ได้สอนชี้โพงให้กระรอกนะเราล้อมคอกหลังวัวหาย เพราะวัวมันหายไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเด็กที่มันจะหาโพรงมันหาได้เองอยู่แล้วนะครับทีนี้ พอถึงตอนนั้นเราก็เลยขอสอนเรื่องความรักที่ปลอดภัย และเดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็เลยพูดเรื่องความรักนำมาทางด้านความรัก แล้วก็เอาส่วนนั้นเป็นส่วนประกอบ
ดิฉันอาจารย์สายสุนีพลอยนุชค่ะ เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองของโรงเรียนรุจีเสรีวิทยา ดูแลตั้งแต่ป.1 ถึงมัธยมค่ะ แล้วก็สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นป.4 ด้วยค่ะ
ผมอาจารย์สุธรรมสอนเถื่อน สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา อยู่โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญครับ
ครูชื่อ สายสมรลานเหลือค่ะ เป็นฝ่ายวิชาการโรงเรียนรุจีเสรีวิทยา และก็สอนวิชาภาษาอังกฤษ และวิชาแนะแนวโรงเรียนรุจีเสรีวิทยาค่ะ
ครับผมชื่ออาจารย์จเด็ดผันผ่อนนะครับ ก็สอนวิชาภาษาอังกฤษ พระพุทธศาสนาวิชาแนะแนว นะครับ แล้วก็ดูแลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะ
ดิฉันนางสาวจุรีศรีสุวรรณธโน เป็นครูสอนวิชาศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ
นายวันชัย เอื้อทยานนท์สอนวิชาสุขศึกษาพละศึกษา อยู่โรงเรียนรุจิเสรีวิทยา
การสนทนากันระหว่างนายแพทย์พันศักดิ์กับคุณครูทั้ง 6 ท่าน เริ่มต้นด้วยประเด็นที่เกี่ยวกับความหมายของเพศศึกษา ก่อนที่จะโยงเข้าสู่เรื่องของปัญหาในการเรียนการสอนที่ครูแต่ละท่านพบในขณะนี้
วันนี้ครับคุณครูครับเราจะมานั่งลองถกกันดูที่ว่าไอ้เรื่องเพศศึกษานะครับที่เราคุยกันเหลือเกินว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีความจำเป็นแล้วและคำว่าสุขภาวะทางเพศเนี่ยเขาใช้คำว่า sexuality ฉะนั้นเราก็น่าจะมานั่งคุยกันสักนิดหนึ่งว่าไอ้คำว่าเอาภาษาอังกฤษก่อนเขาใช้คำว่า sex กับ sexuality เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ภาษาไทยแปลว่าเพศศึกษาหมด นะครับเวลาเราพูดถึงคำว่าเพศศึกษาหมดเนี่ยนะครับให้คุณครูลองนึกกันก่อนไหมครับว่าเอาทักแต่ละท่านผมอยากให้ความเห็นนิดนึงว่าเวลาที่เรานึกถึงคำว่าเพศศึกษาเนี่ยเรานึกถึงอะไรนะครับว่าเราจะสอนอะไรกัน คุณครูครับ
ผมจะเน้นไปที่เรื่องการดูแลเพศของตัวเองนะฮะการดูแลความสะอาดแล้วก็
ครับ ครับ
รวมถึงการมีเพศสัมพันธ์
ครับ
ในวัยที่เหมาะสมอันควรครับจะประมาณ
ครับครับ ครูครับ
จะพูดเรื่อง
การให้ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะเสริมเรื่อง โรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ครับ
ทั้งโรคในระบบทาง สืบพันธุ์แล้วก็โรคเอดส์
ครูครับ
ครับก็จะเป็นการดูแลตัวเองแล้วก็สอนทักษะสังคมนะครับก็คือจับประเด็นตามที่ข่าวนะฮะตามหนังสือพิมพ์ต่างๆนี้ที่เกิดคดีต่างๆมาก็จะสอนเด็กให้ป้องกันตัวเองยังไงให้ตัวเองปลอดภัยแล้วก็เรื่อง การดูแลร่างกายตัวเองว่าทำยังไงให้สะอาดสะอ้านในวัยรุ่นเป็นทำตัวยังไงการเข้าสังคมนะการผู้ชายผู้หญิงจะต้อง เข้าสังคมมันยังไงให้เกียรติกันยังไงอะไรทำนองนี้ครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าครูทุกท่านมารวมกันใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าทั้งหมดนี่ก็คือภาพของเพศศึกษา นี่คือภาพของเพศศึกษาเพียงแต่ว่าแต่ละคนก็จะจับทีละจุดทีละจุดถูกไหมครับจับทีละจุดออกมาเหมือนเราไปคลำช้างอ่ะบางคนบอกช้างก็คือหางบางคนบอกช้างก็คือหูนะครับถามว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผมอยากจะตอบในฐานะที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวสักนิดหนึ่ง ว่าเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากแต่ละคนเนี่ยจะสนใจคนละอย่าง นะครับท่านนั้นทางด้านปกครองเราก็จะสนใจเรื่องการดูแลพฤติกรรมของเด็กให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างนี้อะไรต่างๆถ้าเกิดไปทางด้านเกี่ยวกับศึกษาพละศึกษาเราก็จะเน้นในด้านการดูร่างกายให้มีสุขภาพดีแล้วก็อาจารย์ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับปลอดภัยจากโรคเห็นไหมครับทั้งหมดทั้งนี้เนี่ยที่จริงนี่คือเพศศึกษาเลยนะ ครับ เราลองมานั่งคุยสิครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการที่เราไปสอนนักเรียนเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาอะไรบ้างที่เราลำบากใจที่เราจะไปสื่อสารกับพวกเขา
ค่ะ คือปัญหาถ้าเราสอนในห้องอะค่ะอาจารย์
ครับ
เราก็ยกตัวอย่าง case study จากข่าวหนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะเราก็ยกมาเป็นตัวอย่าง
อืม ครับอืม
แล้วก็ให้นักเรียนรู้ว่าเห็นไหมตัวอย่างพอนักเรียน เสียตัวไปแล้ว มีลูก ใครเลี้ยง นักเรียนพร้อมไหม
อืม
ถ้านักเรียนไม่พร้อมลูกจะเป็นปัญหาสังคมไหม นักเรียนมีชีวิตอีกนานที่จะอยู่ ถ้านักเรียนอายุแค่นี้สมมติว่าถึง 20นักเรียนต้องไปเจอคนที่ดีๆกว่านี้ จะทำยังไง ทีนี้พอครูยกตัวอย่างในห้องเขาก็เข้าใจหมดว่าโอเค เราต้องรักนวลสงวนตัวในเด็กเล็กนะคะ
ครับคุณครูมีปัญหาอะไรไหมครับในการสอนเรื่องเพศศึกษานักเรียนครับ
คือ ในระหว่างที่เราสอนเนี่ยเราพูดออกไปเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กฟังเด็กรู้
ครับ
เรื่อง
ครับ
และมันเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวเขาด้วยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองเลยเขารู้เขาค่อนข้างจะรู้ดีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ครับ
จนเป็นเรื่องที่ออกจะน่าเบื่อด้วยซ้ำแต่เขาไม่ตระหนักเลย
ครับ ครับ
คือรู้แต่ไม่เคยปฏิบัติตามยกตัวอย่างง่ายๆเช่น
ขาดความตระหนัก
เด็กผู้หญิงเนี่ย เขาจะเอาแต่ พยายามแต่งตัวให้ดูดีดูสวยตลอดเวลา
เรามองแล้วเนี่ยเราพอสรุปได้ว่า ความยากลำบากคือคงที่จะสื่อกับเด็กเพราะเด็กมีหลายกลุ่ม
สื่อสาร
มีทั้งเด็กที่ดีและเด็กที่ไม่ดีและถ้าเกิดเราเรียนรู้มาตั้งแต่โบราณแล้วเขาบอกว่าถึงคนคนเดียวเนี่ยมันจะมีส่วนดี70ส่วนไม่ดี30ในสังคมก็เหมือนกันมันจะดี70ไม่ดี30เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจริงเนี่ยเราต้องป้องกันไอ้70เนี่ยไม่ให้ลงไปไม่ดีแต่ขณะเดียวกันต้องเอา30เนี่ยขึ้นมาให้ได้ ทีนี้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะคุยเขาอย่างไรหลักการคือต้องให้เด็กอภิปรายครับถ้าเกิดว่า ลักษณะที่ผมใช้มาแล้วเขาก็เขียนในตำราและที่ใช้ได้ผลดีก็คือเขาใช้คำว่า group pressure หรือว่าความกดดันของกลุ่มนะฮะเช่นเราเอากรณีตัวอย่างมาเนี่ยอย่างเช่นกรณีเนี่ยถ้าผมยกตัวอย่างที่ผมออกไปตอบคำถามเด็กเนี่ยอันดับแรกคือเราไปตอบคำถามเด็กเราจะพยายามที่ไม่สอนอย่างเป็นเขียนกระดานอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะว่าเด็กจะไม่ชอบพอเราเด็กเราไปตอบคำถามเด็กเนี่ยเด็กจะมองว่าเรากำลังมาให้ความรู้เขาเขาจะรับขณะเดียวกันเนี่ยเราให้พอเริ่มพอเราเห็นคำถามที่ดีปุ๊บเนี่ยเรายกคำถามขึ้น เห็นไหมเช่นยกคำถามข้อนี้ขึ้นมาแล้วเราถามว่า ลูกศิษย์กอว่าไงขอว่าไงคอว่าไงงอว่าไงถามมาไปเรื่อยๆไม่ต้องมีสักคนนึงตอบได้ดังใจเราพอได้ดังใจแล้วเราก็เริ่มถามกลับใหม่ว่าแบบนั้นดีไหมแบบนั้นดีไหมแบบนั้นดีไหมก็คือพยายามให้เกิดที่เหมือนคล้ายๆจิตวิทยาในเชิงสร้างสรรค์นะว่าดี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 เพราะคนเราจะชอบอะไรที่ดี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 แล้วต้องแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมแทนที่จะบอกอย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีงั้นไม่ดีเพราะเขาจะไม่รับอันบอกไม่ดีแต่ว่าอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมดีไหมแล้วพอเด็กในกลุ่มตอบมาแบบนี้ในที่สุดไอ้คนที่เหลือมันต้องยอมรับกลุ่มเนี่ยเห็นไหมครับเด็กๆเนี่ยกลัวกลุ่มนั้นก็จะต้องทำตามนั้นโดยที่ไม่มีความรู้สึกว่านี่ครูสั่งนี่คือหลักการที่เขาใช้กันอยู่เรื่อยๆก็คือ group pressure ความกดดันที่สูงนะครับความกดดันรอบข้างนะครับ นั้นเราจะต้องใช้ตัวนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ นะครับ ครูครับวันนี้เรามาลองเวิร์กช็อปกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเรามีปัญหาอะไรที่เราไปสอนทางด้านเพศศึกษามาแล้วเรามาให้ความเห็นรวมๆกันว่าที่แบบไหนมันควรจะเป็นแนวทางที่เราควรจะจัดการดีไหมครับนะครับรบกวนคุณครูเขียนปัญหากันสักนิดหน่อยแล้วเรามาดูจะได้เลือกกันนะครับ ลองเลือกมาสักปัญหาสองปัญหานะครับเอาละครับเอาอันนี้เลย คำถามว่านักเรียนหญิงจะต้องการให้นักเรียนชายรักจึงยอมเสียตัวเราจะแก้ปัญหาความคิดแบบนี้กับนักเรียนผู้หญิงได้ยังไงเอาอาจารย์ผู้หญิงก่อนดีกว่า
วันนี้นะคะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำถาม นะคะ คนละ1คำถามหรือ2คำถามก็แล้วแต่นะคะ ครูจะเอามีกล่องมาให้นักเรียนใส่นะคะ แล้วครูจะหยิบขึ้นมานักเรียนไม่ต้องใส่ชื่อนะคะ คำถามของใครก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็น ความลับ จะไม่ทราบว่าเป็นไอ้คำถามนั้นเป็นของใคร แล้วครูก็จะสุ่มหยิบขึ้นมา คำถามเหล่านี้นะคะ ครูคิดว่าบางข้อเนี่ยนักเรียนหลายคนคงทราบบ้างนะคะเพราะฉะนั้น ครูอาจจะให้นักเรียนคนใดคนหนึ่งนะคะขึ้นมาตอบ ในคำถามเหล่านั้นนะคะเอาละคำถามแรก ได้มาแล้วนะคะ อะไรทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศ
ดูภาพโป๊ครับ แล้วก็การสัมผัส
การอยู่ในที่ลับกับตา2 ต่อ 2กับเพศตรงข้ามค่ะ
การที่เห็นคนอื่นมีเพศสัมพันธ์กัน
สุราค่ะ เพราะว่าเมื่อเรากินสุราแล้วเราจะไม่มีสติเลย แล้วก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เวลาเราเมา
ต้องไม่อยู่ที่เปลี่ยวด้วยกัน2 ต่อ 2
เขาอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเพศศึกษา นะคะก็ให้เขาเขียนคำถามแล้วหยอดลงกล่องตะกร้านะคะที่เราเอาตะกร้ามาทำเป็นกล่องนะคะแล้วเราก็ให้เขาเนี่ยเขียนคำถามมาซึ่งคำถามเหล่านั้น บางข้อที่เราได้ ให้เขาเขียนเนี่ยบางข้อเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาอยากรู้เรื่องนี้ ซึ่งคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในบทเรียน เป็นเรื่องที่เขาเกิดขึ้นกับตัวเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่ายังมีคำถามอีกเยอะค่ะที่เรายังไม่ทราบว่าเขาต้องการอะไรต้องการรู้เรื่องอะไรบ้าง
ให้นักเรียนเขียนข้อความ คำถาม เกี่ยวกับปัญหาหัวใจของนักเรียนที่อยากจะถามครูหรืออยากจะถามเพื่อนๆให้เพื่อนๆช่วยแชร์ความคิดกันมาคนละหนึ่งคำถามไม่ต้องลงชื่อ และเดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีคนนั้นมาตอบปัญหาหัวใจให้กับทุกๆคนโอเคครับ เดี๋ยวจะให้ผู้โชคดีคนแรกเป็นฝ่ายหญิงหยิบมาก่อนหนึ่งคำถาม แล้วครูจะลองที่ว่าพวกเราจะตอบกันว่าอย่างไรอ้าวสุวรรณีหยิบมาหนึ่งคำถาม ทำไงดีเขาถึงจะรักเราจริง โอ้ ชยานีเราคิดว่าเราต้องทำยังไงถึงจะให้เพื่อนเรารัก
ทำตัวนิสัยดี
ทำตัวนิสัยดี
ควรดูแลเอาใจใส่เขา
ไว้ใจกันครับ
ชวนเขาไปกินข้าวอย่างนี้อาจารย์
ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงจริงใจค่ะ
การดูแลเขาให้ดีๆครับ
บางทีเรามองว่าเรารู้เราอาจจะรู้ไม่ถึงปัญหาลึกๆของเด็กจริงๆแต่ถ้าพอให้เด็กมีส่วนร่วมถาม บางปัญหาเราตอบไม่ได้เลย เพราะมันเป็นปัญหาของวัยรุ่นจริงๆเพราะนั้นครูจะช่วยให้ครูมี active มีความพยายามมากขึ้นที่จะสรรหาคำตอบมาตอบปัญหาเด็กในครั้งต่อไปได้ผมว่าตรงนี้ ดีดีฮะดี
เอาละครับ เอาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ อะไรนะครับยอดฮิตเลยเด็กจะถามว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองหรือบางทีจะใช้ นุ่มนวลคือการช่วยเหลือตนเองเนี่ยบ่อยๆจะทำให้ความสูงลดลงไหมสมมติเขาถามครับครูโดนก่อนเลยผู้ชายเนี่ย
ปกติเด็กวัยรุ่นเนี่ย สรีรวิทยาคือร่างกายเขาจะเปลี่ยนทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์เนี่ย
ครับ
คือการสำเร็จความใคร่เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เขาเปลี่ยนแปลง
ครับ
ฉะนั้น คำถามต่อไป ผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าอยู่ด้วยกันเราควรจะ ปฏิบัติต่อกันอย่างไร
ทำตัวเรียบร้อย แล้วก็ คิดหนัก
จะไม่แบบคุยกันแล้วก็ไม่แตะเนื้อต้องตัว
อยู่เขาแบบเป็นเหมือนเพื่อน
ก็อย่าไปใกล้เขาค่ะทำตัวห่างกับเขาไว้
หลีกเลี่ยงครับแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่น แบบให้เกียรติเขาครับ
หลังจากที่เราได้พบอาจารย์พันศักดิ์ที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกันในวันนั้น ก็ปรากฏว่า มัน ก็ดีขึ้นนะมีหลักการวิธีการที่จะสอนเด็กมีเทคนิคใหม่ๆที่จะให้เด็กแสดงกล้าแสดงออกและกล้าที่จะ ร่วมแชร์ความคิดระหว่างครูกับนักเรียนและก็เพื่อนฝูงในห้อง
คือคนที่เขาทำได้จริงๆนะฮะเขาแอบเขียนคำถามใส่ไว้เรียบร้อยแล้วไอ้ที่เขาอยากจะตอบอะนะครับไหมแล้วก็ใส่รวมไปเรียบร้อยถึงเวลาเราก็ยกของเราขึ้นมาแต่เด็กๆก็นึกว่าเนี่ยของเขานะครับไหมแล้วเราก็ได้สอนเรื่องที่เราสอนนะครับโดยที่เด็กไม่เคยรู้เลยว่านี่เราเขียนเอาไว้แล้วเพราะไม่งั้นบางทีเอาของเด็กขึ้นมาเนี่ยสเปะสปะเนี่ยแต่ก็ต้องเอาเขาขึ้นมาบ้างเพราะไม่งั้นเขาเดี๋ยวครูเตรียมไว้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยนั้นอันไหนที่จะสอนเนี่ยเราก็ใส่ไปด้วยนี่ก็เป็นหลักการครับอันนี้ก็ถูกต้องครับ เวลาเราได้จดหมายขึ้นมาครับเรารู้ว่าคำนั้นไม่ดีเนี่ยเราต้องบอกครูขออนุญาตปรับเปลี่ยนหน่อยนะว่าเป็นคำนี้กันแล้วกันเพื่อนๆจะได้ฟังได้นะครับแต่ไม่ต้องไปบอกว่าของเธอไม่ดีเดี๋ยวมันโกรธเรานะเดี๋ยวเราครูเขาปรับเปลี่ยนนะแล้วก็ทำเป็นตลกโปกฮาไปเลยแสดงว่าเรื่องการใช้คำพูดเนี่ยมีความสำคัญใช่ไหมครับ ครูครับ สัปดาห์นี้เราคงต้องมาเวิร์กช็อปกันนะครับในเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาที่ในการสอนเรื่องเพศศึกษาเรื่องของคำที่ใช้เนี่ย หรือว่าเรื่องราวที่จะตอบเนี่ยว่า มันมีคำอะไรที่เราต้องเลี่ยงหรือวิธีการตอบอะไรที่ต้องเลี่ยงใช่ไหมครับ คุณครูลองเขียนดูหน่อยสิครับมันมีคำอะไรและเลี่ยงมาว่ายังไงคำแทนตรงนั้นมันเป็นอะไรบ้าง
จุ๋มจิ๋ม
อ่าฮะ
จะน่ารักฝ่านะคะว่า
อ่าฮะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น สิ่งที่เร้นลับจุ๋มจิ๋มตรงเนี้ยมันเราควรจะดูแลมันให้สะอาดให้มันดี เวลาเรามีรอบเดือน
ครับ
ใช่
ของชายบ้าง โอ้โหพื้นที่ต้องห้ามนะครับผู้ชายนะครับโอเคครับเชิญครับ
อาจจะมีลักษณะที่ เด็กนะครับอาจจะบอกว่าคุณครูวันนี้ผมรู้สึก เป็นอะไรไม่รู้คันนะฮะคันตรงที่
อืม
อวัยวะของเขาแต่เราบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันดูแล้วไม่สุภาพเปลี่ยนเป็นตรงนี้ได้ไหมพื้นที่ต้องห้าม
มะเขือเผาโอเคครับในกรณีนี้อะไรครับ
ค่ะ ในกรณีที่โดนผู้ชายลวนลามหรือมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับนักเรียน
ครับ
เราต้องป้องกันตัวค่ะ
ครับ
ทำไมถึงท้องได้
ครับ
แต่ก็มีอีกผมก็เลยตั้งชื่อไอ้ห้อยไอ้โหน
อ๋องั้นครับ
ไอ้ห้อย
ผู้ชายถามผู้หญิงถามครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายโอเค
ไอ้ห้อยไอ้โหนอย่างนี้ครับ
ครับแต่ว่าอวัยวะเขาใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโดยเฉพาะประโยชน์ที่เราจะนำออกมาใช้ในการที่จะเล่าเรื่องให้เด็กฟังตัดจากข่าวนี่นะครับก็สำคัญมันก็บางทีข่าวเขียนไปจงครึ่มเลยถ้าอ่านตามนั้นมันก็โป๊ไปหน่อยนะครับนะผมว่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเราจะนำมาใช้ในชีวิตจริงยังไงดูเราก็จะเอาข่าวมาลองอ่านให้เขาดูทีนี้ในข่าวเนี่ยเราก็จะลองให้อาจารย์ลองสักท่านสองท่านอ่านทีละข่าวนะครับเนี่ยครับลองข่าวดูเนี่ยครับลองดูครับยืนเลยครับยืนอ่านเลยครับลองดูนะครับ
ค่ะ วาเลนไทน์เป็นเทศกาลแห่งการแสดงความรัก หลายคู่รักมักใช้โอกาสนี้แสดงความรัก
วันนี้คุณครูมีกรณีศึกษามาให้นักเรียนฟังหนึ่งเรื่องนะคะนักเรียนฟังแล้วเดี๋ยวช่วยคุณครูสรุปว่าเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าสมมติว่าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจ10 กว่านายเข้าค้นหาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในป่ารก โดยตำรวจได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือ จึงรุดไปที่บริเวณเกิดเหตุ
คุณครูสายสมรใช้วิธีการหยิบยกกรณีศึกษาจากเรื่องราวหรือข่าวในชีวิตประจำวัน มาปรับใช้ในการสอนวิชาแนะแนวของนักเรียนชั้นประถมศึกษา โดยใช้การถามคำถามแล้วให้นักเรียนตอบทีละคนจากนั้นจึงสรุป
13 ถึง 14 ปี หลายคนกำลังทำมิดีมิร้าย นะคะกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้านักเรียนเป็นเด็กหญิงหน่อยคนนี้ นักเรียนจะทำอย่างไร ไม่ตามไปวิ่ง ไม่หนีโรงเรียน ไม่สนใจแล้วจะทำไงต่อคะ เด็กนักเรียนก็ให้ความสนใจดีค่ะตั้งใจดีแล้วก็อยากทราบว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กแล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไรหรือเด็กก็นำเอาปัญหานี้มาเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเขาได้ว่าถ้าเขาเจอเหตุการณ์นี้แล้วเขาจะทำตัวอย่างไรอะค่ะ
เด็กเล็กๆอาจจะฟังแล้วว่าเอ๊ะทำไมคุณครูมาพูดเรื่องนี้
คุณครูสายสุนี ครูฝ่ายปกครองจากโรงเรียนรุจิเสรีวิทยา ได้นำหลักของการสื่อสารเรื่องเพศศึกษามาใช้ในการพูดเพื่อให้โอวาทกับนักเรียนในช่วงเวลาหลังจากเคารพธงชาติ โดยหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับการประพฤติตนของวัยรุ่นที่มีต่อเพศตรงข้ามอย่างถูกต้องและเหมาะสม
เด็กๆเราต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะคะเหมือนกับสุภาษิตที่ว่าอย่าชิงสุกก่อนหามมันยังไม่ถึงเวลานะคะคุณครูขอฝากไว้ ได้ยกตัวอย่างจากข่าวในชีวิตประจำวันนะคะว่าในขณะนี้ บ้านเมืองเราเป็นยังไง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ เพศศึกษาเนี่ยค่ะก็ให้คำแนะนำว่าการที่เรารักกันเราชอบกันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วต้องเชื่อใจกันได้ ก็พยายามให้ความรู้เขาว่า คนเราเนี่ยมีความรักได้ แต่ความรักต้องเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเข้าใจกัน อย่างเช่นช่วยกันเรียนหนังสือช่วยกันทบทวนบทเรียน ตรงนี้ค่ะเราก็พยายามให้คำแนะนำเขา
ความรักเราไม่ใช่จะแสดงกันในวันวาเลนไทน์วันเดียววันที่เราจะแสดงความรักที่ถูกต้องมันมีเยอะแยะแล้วก็ถ้าเราจะพร้อมจะเสียตัวกับใครสักคนเนี่ยเราต้องมั่นใจและแน่ใจว่าเขารักเราจริงและก็เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นเขาได้ตลอดชีวิตอะค่ะ
ครับครูครับผมจะลองสักนิดนึงว่าผมจะสื่อสารกับเด็กๆไงในเรื่องไอ้วันลอยกระทงวันวาเลนไทน์นะครับจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเช่น น้องๆรู้ไหมอีวันลอยกระทงเนี่ยเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงในวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคนมักจะหลงเงาเพราะพระจันทร์ที่สวยนั้นอยู่ในน้ำอยู่บนโน้นนะครับดังนั้นวันนั้นบางทีเราอาจจะตัดสินใจอะไรซึ่งไม่เป็นไปตามที่เราจะคิดและส่วนใหญ่เราก็จะนั่งมองว่าไปลอยกระทงด้วยกันสองคนจับลอยกระทงพอกระทงมันลอยไปโอ้ยความรักเราคงจะไปด้วยกันแล้วหลังจากนั้นผู้ชายก็จะเข้าใจเขาจะชวนว่าไปเสริมแต่งความรักกันให้มันลึกซึ้งกว่านั้นแล้วเราก็จะหลงตามเข้าไปเพราะนั้นน้องอย่าหลงตามเข้าไปนะเพราะว่าถ้าหลงตามเข้าไปเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเลิกลากันไปได้นี่ครับเราก็เรียกว่าแค่ทำให้เขาเริ่มมองเห็นว่า ขณะเดียวกันเนี่ยต้องดูว่าวันลอยกระทงเนี่ยเป็นวันที่อย่างอาจารย์ว่าครับเป็นวันที่เราขอขมาพระแม่คงคาอะไรต่างๆเราควรจะทำวันนี้ให้เป็นวันดีเป็นวันจุดเริ่มของความรักของเรารักกันแล้วให้โรงเรียนมีความสุขเรียนหนังสือคือเนี่ยคล้ายๆเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเด็กๆก็โอเค นะครับก็ใช้ได้แต่ที่ครูพูดอะถูกต้องหมดแล้วครับผมว่าเราก็แค่ปรับให้มันคุยแบบเป็นทางการผมเชื่อว่าถ้าเราไปเจอเด็กจริงๆเราก็คุยงั้นใช่ไหมครับนั่นก็คือ เพศศึกษาครับเพศศึกษาคือการมองเพศชายและเพศหญิงในทางบวกและทำให้เกิดผลสรุปสุดท้ายผลลัพธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขอย่างเคารพซึ่งกันและกันและก็อย่างมีไมตรีจิตมิตรภาพรวมทั้งรับผิดชอบการกระทำนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าตอนนี้เราทุกคนกำลังเริ่มเรื่องนี้กันอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับก็เราก็คงต้องตั้งความหวังว่าเราจะสำเร็จในสิ่งที่ดีงามเพื่อ พวกเราครับแล้วก็ลูกๆหลานๆเรานะครับวันนี้ก็คงต้องจบแค่นี้ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านมากนะครับนี่ครับอาจารย์ครับ
ถ้าต้นแบบถ้าดีปั๊บทุกอย่างก็ดีหมด แล้วก็การถ่ายทอดหรือว่าความใส่ใจ นะฮะแล้วก็อธิบายชัดเจนให้เด็กนะฮะเราต้องให้อธิบายความรู้ให้เด็ก ให้เข้าใจแบบชัดเจนจริงๆนะครับคืออย่าให้เขาแค่สงสัยถ้าสงสัยแล้วเด็กไปปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าห่วงครับ ก็ เด็กก็มีความเข้าใจขึ้นเยอะ บางทีเราต้องแนะนำเด็กว่าถ้าพูดโดยที่เป็นส่วนบุคคลก็พูดได้ใช่ไหมฮะถ้าโดยส่วนรวมเนี่ยเราต้องระวังคำนี้ด้วยเพราะว่าดูแล้วถ้าเราพูดไปปั๊บมันไม่สุภาพเราต้องแนะนำเด็กอย่างนี้ด้วย นะครับคือให้พยายามสอนให้เด็กรู้จักการเลี่ยงคำ คืออย่าพูดตรงๆเนี่ย
ต้องเนี่ยแหละแบบที่เราเวิร์กช็อปให้เด็กกล้าแสดงออก แล้วให้เด็กแต่ละคนเนี่ยร่วมกันอภิปราย ว่าสิ่งอย่างเงี้ย มันดีหรือไม่ดีให้เขาแนวความคิดแต่ละคนเนี่ยเขาจะรู้เองว่าอันนี้ดีไหม ผู้หญิงทำงี้ถูกไหมผู้ชายทำงี้ถูกไหมเขา จะแสดงความคิดเห็นต่อกันแชร์ต่อกันได้อย่างเงี้ยมันก็พอใช้ได้
ที่ได้เวิร์กช็อปกับอาจารย์มา บางครั้งเราคิดไม่ถึงว่า สิ่งที่อาจารย์ให้เรามาเนี่ย เอามาสอนกับเด็กแล้วเด็กชอบ ฉะนั้น บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรื่องเพศหรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเด็กเนี่ยเราจะมีเทคนิคยังไงที่จะสื่อให้เด็กเรียนแล้วสนุก เรียนแล้วได้ความรู้จริงไม่ใช่เรียนแล้วแบบเด็กคิดว่าโอ้ยเรื่องมันเรื่องไม่ดีเรื่องไม่สุภาพกับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราได้สิ่งนี้จากอาจารย์มาเราก็มาประยุกต์สอนให้เด็กที่เด็กก็รับในสิ่งที่ดีๆไปผลย้อนกลับจากผู้ปกครองก็ไม่มีปัญหาเรื่องการสอนเพศศึกษาหรือวัยรุ่นที่ใช้คำที่ไม่สุภาพหลีกเลี่ยงคำสุภาพได้มากขึ้นนะคะ
ความจริงถ้าจะฝากคุณครูผมเชื่อครับว่าตอนถึงยุคนี้เนี่ยคุณครูทั้งหลายนี่มีเจตคติที่ถูกต้องและที่ดีต่อการสอนเรื่องเพศศึกษาแล้วขณะนี้เนี่ยปัญหาการสอนเพศศึกษาเนี่ย เริ่มข้ามจากรุ่นคุณครูไปแล้วไปเป็นปัญหาทางด้านพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งยังไม่เข้าใจคุณครู มันก็จะมองคุณครูว่าทำไมถึงมาสอนเรื่องนี้กับลูกเขา อาจจะชี้โพงให้กระลอกฉะนั้นตอนนี้ปัญหาของเรื่องสอนเพศศึกษามันผ่านจากรุ่นกูรูไปสู่รุ่นครูต่อจากครูไปรุ่นพ่อแม่นะเพราะสิ่งที่สอนยากที่สุดก็คือพ่อแม่ เนื่องจากว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยคาดหวังไว้อย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกิดไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างจริงจังก็ยังคาดหวังอย่างนั้นอยู่ เพราะคิดว่าเด็กคือผู้ใหญ่ตัวเล็กๆสามารถควบคุมได้เพราะพวกเขาลืมไปว่าเด็กเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เด็กนับถือเพื่อนมากกว่าพ่อแม่นี่แน่นอน ยิ่งถ้าเกิดพ่อแม่บีบบังคับลูกก็จะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นครูจึงต้องมีทักษะครูต้องมีวิธีการอะไรต่างๆที่จะดึงเอาผู้ปกครองทั้งหลายมาเป็นพวกตัวเอง นะต้องมาเป็นพวกตัวเองถ้าเกิดว่าครูก้าวข้ามอันนี้ไปได้จนกระทั่งคุณครูคุณพ่อคุณแม่แล้วเด็กในโรงเรียนเรารวมกันเป็นหนึ่งเมื่อไหร่ปัญหาพวกนี้หมดไปเลยครับ